สวัสดีค่ะอย่างที่คุณครูอันนี้คุณเมื่อกี้สักครู่นี่เป็นคุณครูนะคะ เป็นทีมงานบ้านอาหารไทยคุณครูนะคะเพจบ้านอาหารไทยอย่างที่บอกนะคะ เป็นเพจเล็กๆนะคะ เกิดขึ้นจาก สถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็เริ่มมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเข้ามานะคะ โดยกิจกรรมของบ้านรื่นสุขเนี่ยจะมีผู้ใจบุญทั้งหมดที่ร่วมบุญกับเราในครั้งนี้นะคะ 464 คนนะคะ ซึ่งเยอะมากเลยนะคะ วันนี้สิ่งที่เรานำมาที่จะส่งความสุขให้น้องๆนะคะ ที่เรานำมาวันนี้มีเครื่องซักผ้า4เครื่องนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อสีชมพู100 ตัวนะคะสำหรับน้องๆใส่ในวันอังคารนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องช่วยเดินตัว walker 2อัน แล้วก็จะมีถุงทรายสำหรับกายภาพบำบัดทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะก็6ชิ้น6คู่ นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีตุ๊กตาที่จะเป็นของรางวัลในที่เล่นเกมในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ตุ๊กตาก็จะมี ผ้าเช็ดตัวด้วยนะคะ แล้วก็อาหารที่เรานำมาวันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็ขนมเค้กนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกพี่ๆเนี่ยเป็นทีมเป็นตัวแทนของลูกเด็กที่เขาร่วมทำบุญมาในครั้งนี้ 464 คน ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเราขออนุญาตบันทึกภาพด้วยนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญผอ. เดี๋ยวก่อนรับประทานอาหารเล่นเกมก่อนนะคะ
คุณท่านที่จุนเจือเรา ขอพระคุณท่านที่เอาใจใส่ ขอพระคุณท่านที่มีน้ำใจ เลี้ยงดู เราให้สุขสันต์ ขอ กุศล จงบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงสุขใจ สุขใจ อย่างหมายมั่น แม้ท่านหวังสิ่งใด สมใจ ท่าน ขอสวรรค์ประทานพรแทนพวกเรา ค่ะเพลงที่สองนะคะจะเป็นพระคุณท่านซ้ายค่ะ พระคุณท่านใส ซาบซึ้งตรึงใจ หาใดเสมอเท่า โอ้อ้ออารีเพื่อพวกเรา เราขอร่วมใจ พลาไปด้วยรู้คุณ ท่านมีเมตตา ที่กรุณา เฝ้าคอยเอื้อหนุน อันบุญและคุณ จะประทับใจ ไม่ลืมและเลือน ความเล่นในดวงกมล ขออายุท่านยืนนานขอให้ควันจงยืน ขอมานะจงสดชื่นขอมานะคงมั่น ขอสุขสันต์จงเปรียบล้นเปรมกมลชื่นบาน ขอสวรรค์จงปกป้องเป็นนิจการ ให้เพื่อนๆขอบคุณแขกตาพร้อมกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะสำหรับทุกๆท่านในวันนี้ที่มาจากเพจบ้านอาหารไทยนะคะผอ.เองก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็คิดว่าทุกๆคนในวันนี้ก็จะมีความสุขนะคะกับกิจกรรมดีๆที่เพจบ้านอาหารไทยได้เตรียมมานะคะแล้วก็ทราบว่าลูกเพจ 400 กว่าคนในวันนี้ที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทำให้ผู้รับบริการของเราที่นี่มีความสุขสนุกสนานนะคะพร้อมกับมีอาหารอร่อยๆได้รับประทานนะคะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแล้วก็หวังว่าคงจะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะบรรยากาศวันนี้รู้สึกเหมือนปีใหม่เลยค่ะคล้ายๆเลยค่ะเพราะว่าได้สนุกสนานหลายๆอย่างนะคะมีทั้งกิจกรรมนะคะมีทั้งรางวัลของแจกนะคะก็ทำให้พวกเรานั้นได้ผ่อนคลายไปด้วยสำหรับบุคลากรด้วยนะคะแล้วก็ผู้รับบริการของเราด้วยในวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งสำหรับหน่วยงานของเราซึ่งเป็นหน่วยงานการกุศลเอกชนค่ะเราไม่ได้มีภาครัฐสนับสนุนเราโดยตรงนะคะก็ได้จากผู้มีจิตศรัทธาที่เข้ามาในศูนย์แห่งนี้นะคะที่ได้ร่วม ในการสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าเงินก็ตามนะคะทำให้เราสามารถจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้รับบริการของเราเนี่ยได้เป็นไปตามเป้าหมายนะคะซึ่งถ้า เพจอาหารไทยได้มีโอกาสเห็นกิจกรรมนะคะก็คงจะทราบว่าเราได้พยายามในการมุ่งมั่นพัฒนาผู้รับบริการของเราให้ได้ พัฒนาความสามารถของเขาให้ได้เต็มที่ที่สุดแล้วก็มีกิจกรรมด้านอาชีพนะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแล้วก็หวังว่าคงจะได้มีโอกาสมาจัดกิจกรรมอย่างนี้อีกนะคะในบรรยากาศแบบนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ